สวัสดีครับ ดี ซี เอ็ม ครับ ยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ช่องที่เจาะลึกทุกคดีปริศนา ไขทุกเงื่อนงำที่ซ่อนอยู่ และพาคุณไปสัมผัสกับความตื่นเต้นในโลกของการสืบสวนสอบสวน วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไป ในคดีที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคดีหนึ่ง คดีที่เริ่มต้นจากเพียงแค่จดหมาย และเปลี่ยนชีวิตของคนหลายคนไปตลอดกาล จดหมายมรณะคดีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหนึ่งเด เดือนก่อนในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ณ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีและความหวัง แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดที่ซ่อนเร้น เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากจดหมาย ขู่ฆาตกรรม ปริศนาที่ถูกส่งถึงนายทุนอสังหาริมทรัพย์ ชื่อดัง คุณอนันต์ภักดีไพศาล โดยเนื้อหาในจดหมายนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำขู่ธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วย รายละเอียดส่วนตัวที่แม้แต่ตำรวจก็ยังต้องแปลกใจในวันที่ดวงจันทร์สีเลือดปรากฏบนท้องฟ้า ชีวิตที่รุ่งโรจน์ของแกจะดับลง เพราะความลับที่แกซ่อนไว้จะถูกเปิดเผย นั่นคือข้อความในจดหมายฉบับแรกที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับคุณอนันต์ แต่ในตอนแรกไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง จนกระทั่งวันนั้นมาถึงคดีที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก และดูเหมือนจะจบลงด้วยความสูญเสีย แต่แล้วเสียงกระซิบจากความมืด ที่ส่งผ่านมาทางตัวอักษรก็ดังขึ้นอีกครั้ง เกมยังไม่จบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าติดตาม เมื่อจดหมายมรณะถูกส่งมาถึงมือของผม นักสืบรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางนี้ ผมต้องยอมรับว่ามันเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต การสืบสวนที่ต้องแข่งกับเวลาแข่งกับความตาย เพื่อที่จะหาตัวจอมบงการผู้อยู่เบื้องหา หลังจดหมายทั้งหมดนี้จงระวังตัวให้ดี เพราะเมื่อคุณรับรู้เรื่องราวนี้แล้ว ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ดำดิ่งสู่จดหมายมรณะ คดีขู่ฆาตกรรมซีรีส์ด้วยกันครับ หลังจากจดหมายฉบับแรกถูกส่งมาถึงคุณอนันต์ ในช่วงแรกเขายังคงไม่เชื่อ เขาคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องตลกที่น่ารังเกียจจากคู่แข่งทางธุรกิจ หรือพวกที่อิจฉา แต่แล้วในวันถัดมาจดหมายฉบับที่สองก็มาถึง เนื้อหาในจดหมายไม่ได้ข่มขู่อีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเขาที่ไม่ควรมีใครรู้ สิ่งที่แกซ่อนไว้ในเซฟ ตัวรูปภาพภรรยาที่แสนสวยงามกำลังจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย ประโยคนี้ทำให้คุณอนันต์ใจสั่นไหว และเริ่มที่จะรู้สึกถึงภัยคุกคามที่เข้ามาใกล้ตัว เขาตัดสินใจจ้างบอดี้การ์ดส่วนตัว และเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในบ้าน แต่มันก็ยังไม่เพียงพอ ในคืนหนึ่งไฟในบ้านของเขาก็ดับลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ และเมื่อคุณอนันต์ลงมาตรวจสอบ เขาก็พบว่าปรามประตูห้องทำงานของเขาถูกเปิดทิ้งไว้ เซฟที่ซ่อนอยู่ใต้รูปภาพภรรยาที่เขาเคยคิดว่าปลอดภัย ก็ถูกเปิดออกข้างใน มีเพียงแผ่นกระดาษเปล่าที่ถูกทิ้งไว้ และจดหมายฉบับใหม่ที่เขียนข้อความสั้นๆ ว่าฉันมาแล้ว และฉันจะกลับมาอีก ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของคุณอนันต์ เขารู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจับตาดูเขาอยู่ ความวิตกกังวล ทำให้เขากลายเป็นคนหวาดระแวง และนั่นคือช่วงเวลาที่ผมนักสืบโค้ดเอ็มก้าวเข้ามาในคดีนี้ ผมถูกจ้างโดยคุณหญิงภรรยาของคุณอนันต์ที่รู้สึกว่าสามีของเธอกำลังจะเสียสติ เธออยากให้ผมหาตัวคนที่ส่งจดหมาย และหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ผมเข้าไปในบ้านที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว สัมผัสได้ถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ นอกจากแต่ในขณะที่ผมกำลังตรวจสอบหลักฐาน ผมก็พบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ บางอย่างที่ดูเหมือนจะถูกมองข้ามไป บางอย่างที่ผมจะใช้เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยตัวตนของคนร้ายในคดีนี้ ผมเริ่มต้นการสืบสวนด้วยการตรวจสอบจดหมายทั้งหมดที่ถูกส่งมาถึงคุณอนันต์ แต่ละฉบับถูกเขียนด้วยลายมือที่แตกต่างกันไป ทำให้ผมต้องสงสัยว่านี่อาจจะไม่ใช่ฝีมือของคนเพียงคนเดียว หรือไม่ก็คนร้ายจงใจที่จะอำพรางตัวตนของตัวเองด้วยวิธีนี้ ผมเก็บรวบรวมหลักฐานและพยายามที่จะหาจุดเชื่อมโยง ผมตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับคุณอนันต์คู่แข่งทากล้องธุรกิจอดีตคู่กรณีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา จนกระทั่งผมไปสะดุดกับรูปถ่ายเก่าๆ ที่ถูกซ่อนไว้ในห้องทำงานของคุณอนันต์ ในรูปนั้นมีผู้ชายสองคนยืนอยู่ด้วยกัน หนึ่งคนคือคุณอนันต์ในวัยหนุ่ม และอีกคนคือผู้ชายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณอนันต์ รูปถ่ายนี้ถูกปิดด้วยกาวและซ่อนออนอยู่หลังกรอบรูปเก่า มันทำให้ผมรู้สึกได้ทันทีว่า มันต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ผมเอาหลักฐานทั้งหมดที่ได้มาไปตรวจสอบที่ห้องแลบ ลายมือลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ ทุกอย่างที่สามารถใช้ระบุตัวตนได้ แต่ผลที่ได้กลับทำให้ผมต้องประหลาดใจ ไม่มีร่องรอยของใครเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกทำความสะอาดมาอย่างดีแล้ว มันแสดงให้เห็นว่าคนร้ายใหม่ ใช่ สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดก็คือ ผมพบเศษ ดี เอ็น เอ ที่ไม่ตรงกับใครเลย มันเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้หญิง ซึ่งในคดีนี้ยังไม่เคยปรากฏตัวผู้หญิงที่เกี่ยวข้องเลย ผมต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ผมกลับมาดูที่รูปถ่ายเก่าอีกครั้ง ผมพยายามที่จะจำใบหน้าของผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างคุณอนันต์ และในที่สุดผมก็จำได้ว่าเขาคือใคร เขาคือทีอดีตเพื่อนอนสนิทของคุณอนันต์ที่เคยร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน แต่แล้วก็มีข่าวลือว่าทั้งสองคนทะเลาะกันและแยกทางกันไป นาทีดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีนี้ ผมตัดสินใจที่จะตามหานาทีทันที เพื่อที่จะถามเขาเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา และความเกี่ยวข้องของเขากับจดหมายมรณะ แต่แล้วผมก็ต้องพบกับข่าวร้าย นาทีเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ผมไปที่บ้านของนาที และสิ่งที่ผมพบที่นั่นก็ทำให้ผมต้องตกใจ เพราะมันคือจดหมายมรณะฉบับที่สามที่มีเนื้อหาเขียนไว้ นายมาสายไปแล้วนักสืบ ผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกเล่นงาน เหมือนมีใครบางคนกำลังนำทางผมไปสู่กับดักที่วางไว้ แต่ผมไม่มีทางเลือกอื่น ผมต้องทำตามเกมของพวกเขา ผมกลับไปที่บ้านของนาทีอีกครั้ง ตรวจสอบทุกซอกทุกมุม พยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม และสิ่งที่ผมพบในตู้เซฟที่ซ่อนอยู่หลังหนังสือ คือบันทึกประจำวันของนาที ผมเปิดอ่านด้วยความตื่นเต้น และมันก็ทำให้ผมได้รับ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีต นาทีเป็นเพื่อนสนิทของคุณอนันต์ ทั้งสองคนร่วมกันก่อตั้งบริษัท อสังหาริมทรัพย์ ตั้งแต่ยังไม่มีอะไร แต่แล้วเมื่อบริษัทเริ่มเติบโต คุณอนันต์ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไป เขาเริ่มที่จะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย และเมื่อนาทีพยายามที่จะเตือนเขา คุณอนันต์ก็เลือกที่จะหักหลังนาทีและไล่เขาออกจากบริษัท นาทีพยายามที่จะฟ้องร้องคุณอนันต์ แต่เขากลับแพ้คดี เพราะคุณอนันต์ได้ใช้เส้นสายและเงินทองในการทำให้อีกฝ่ายแพ้คดี และหลังจากนั้นไม่นานอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่พรากชีวิตของนาทีก็เกิดขึ้น ในบันทึกประจำวันของนาที เขาได้เขียนไว้ว่า ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ ฉันรู้ว่าคุณอนันต์กำลังจะทำอะไรกับฉัน แต่ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ฉันจะหาทางเอาคืน ฉันจะทำให้เขารู้สึกถึงความสูญเสียอย่างที่ฉันรู้สึก และมันผ่านคนที่เขารักนะครับ ผมรู้สึกถึงความโกรธแค้นของนาทีที่ถูกถ่ายทอดออกมาทางตัวอักษร มันเป็นความเจ็บปวดที่ถูกหักหลัง มันเป็นความโกรธที่ยากจะแก้แค้น แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือทำไมในจดหมายมรณะถึงมี ดี เอ็น เอ ของผู้หญิง ถ้าคนร้ายคือนาทีแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใคร ผมกลับไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับนาทีอีกครั้ง ผมพบว่านาทีมีลูกสาวคนหนึ่ง หนึ่งลูกสาวที่ชื่อว่านภะซึ่งดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคุณอนันต์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเกมที่แท้จริง เมื่อลูกสาวที่เต็มไปด้วยความแค้น ต้องการที่จะแก้แค้นแทนพ่อของเธอ ผมออกตามหานภัสทันที ผมตรวจสอบข้อมูล และพบว่าเธอเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ศิลปะ ที่ชื่อว่า Gallery of Secrets เธอมีชื่อเสียงในเรื่องของงานศิลปะที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และความสิ้นหวัง เมื่อผมไปถึงแกลเลอรี่ของเธอ ผมก็พบว่ามันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับ ทุกภาพวาดทุกชิ้นงานดูเหมือนจะสื่อถึงเรื่องราวบางอย่าง และเมื่ออผมมองไปที่ภาพสุดท้าย ผมก็ต้องตกใจ เพราะมันเป็นภาพวาดของนาที พ่อของเธอที่ถูกวาดขึ้นมาให้ดูเหมือนเป็นวีรบุรุษที่ถูกหักหลัง ผมเดินเข้าไปในห้องทำงานของนภัสและสิ่งที่ผมพบก็คือจดหมายอีกฉบับที่ถูกเขียนด้วยลายมือของผู้ชาย จดหมายฉบับนี้มีข้อความสั้นๆว่า เธอทำได้ดีมากลูกสาว แต่เกมยังไม่จบ จดหมายฉบับนี้ไม่ได้ถูกส่งมาถึงคุณอนันต์ แต่ถูกส่งมาถึงนภัสมันทำให้ผมต้องคิดทบทวนใหม่ทั้งหมด หรือว่านี่ไม่ใช่เรื่องราวของนภัสที่แก้แค้นให้พ่อของเธอ หรือว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ผมรู้สึกได้ว่าผมกำลังพลาดอะไรบางอย่างไป และผมต้องรีบหาคำตอบให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมขอให้นภัสให้ความร่วมมือ แต่เธอกลับปฏิเสธและหนีไป ทิ้งให้ผมอยู่กับคำถามมากมายในหัวใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง จดหมายฉบับนี้ และทำไมถึงต้องใช้ ดี เอ็น เอ ของผู้หญิงในการทำเรื่องทั้งหมดนี้ ผมกลับมาที่ออฟฟิศและพยายามที่จะหาคำตอบจากหลักฐานที่ผมมี ผมกลับไปดูที่รูปถ่ายเก่าอีกครั้ง และคราวนี้ผมมองไปที่คุณอนันต์ที่อยู่ในรูป และผมก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่แปลกไป สิ่งที่ผมไม่เคยสังเกตมาก่อน บางอย่างที่ดูเหมือนจะถูกซ่อนเอาไว้ บางอย่างที่ผมจะต้องใช้เป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีนี้ให้จบลง ผมรู้แล้วว่าคนร้ายไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่มีสองคน และคนที่สองก็คือ คนที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย เมื่อผมกลับมาที่ออฟฟิศ ผมเริ่มตรวจสอบรูปถ่ายเก่าที่คุณอนันต์ถ่ายกับนาคีอีกครั้ง ผมสังเกตเห็นว่าบนไหล่ของคุณอนันต์มีรอยสักเล็กๆรูปกุญแจอยู่ ซึ่งผมจำได้ว่าในจดหมายมรณะทุกฉบับจะมีสัญลักษณ์นี้ประทับไว้ ผมรู้สึกได้ทันทีว่า ผมกำลังเข้าใกล้ความจริง ผมเริ่มที่จะตรวจสอบเกี่ยวกับรอยสักนี้ และมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่ากุญแจนี้ไม่ใช่ รอยสักธรรมดาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มลับกลุ่มหนึ่ง ที่ก่อตั้งขึ้นโดยอดีตเพื่อนสนิทของคุณอนันต์และนาที กลุ่มนี้มีชื่อว่า The Keys Club และคนที่ก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาก็คือคุณวิชัย เพื่อนอีกคนของคุณอนันต์ คุณวิชัยเป็นอดีตนักเขียน ที่เคยเขียนนิยายสืบสวนสอบสวน ชื่อดัง แต่แล้วเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่นิยายของเขาถูกลอกาเลียนแบบและถูกนำไปสร้างเป็นหนังโดยคุณอนันต์ ผมรู้สึกได้ว่าทั้งหมดนี้คือแผนการที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก แผนการที่จะแก้แค้นคุณอนันต์ด้วยวิธีที่แยบยลที่สุด ผมตัดสินใจที่จะตามหาคุณวิชัยทันที ผมเดินทางไปที่บ้านร้างของเขา และสิ่งที่ผมพบที่นั่นก็ทำให้ผมต้องตกใจ เพราะมันคือโรงพิมพ์ขนาดเล็ก ที่ถูกดัดแปลงมาเพื่อใช้สำหรับพิมพ์จดหมายมรณะโดยและเอกสารที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่แตกต่างกันไป และผมก็รู้สึกได้ว่านี่คือตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และในขณะที่ผมกำลังจะโทรหาตำรวจ ผมก็ต้องตกใจเมื่อคุณวิชัยปรากฏตัวขึ้นข้างหลังผม พร้อมกับปืนในมือ เขาบอกว่าเกมยังไม่จบนักสืบ ผมรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ชีวิตของผมกำลังอยู่ในอันตราย แต่ผมไม่มีทางเลือกอื่น ผมต้องเอาชนะเขาให้ได้ ผมใช้ประสบการณ์ที่สะสมมาจากการฝึกฝนการต่อสู้ ผมหลบหลีกกระสุนที่พุ่งเข้ามา ผมใช้ความเร็วและความว่องไวในการเข้าถึงตัวเขา และในที่สุดผมก็สามารถที่จะหยิบปืนจากมือเขาได้ ผมจับกุมคุณวิชัยและถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำ อำเรื่องทั้งหมดนี้ทำไมเขาถึงต้องทำเรื่องที่น่ากลัวแบบนี้กับคุณอนันต์ คุณวิชัยหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง แล้วเขาก็บอกว่า ฉันทำเพื่อความยุติธรรม เพื่อที่จะเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณอนันต์เป็นคนเลวร้ายขนาดไหน เขาเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้ผมฟัง ตั้งแต่เรื่องการถูกหักหลังโดยคุณอนันต์ นิยายของเขาที่ถูกลอกเลียนแบบจนกระทั่งเขาตัดสินใจที่จะแก้แค้น เขาบอกว่าเขาได้จ้างนภัสให้เป็นหน้าฉากของคดีนี้ ให้เธอใช้ ดี เอ็น เอ ของตัวเองในการสร้างความสับสนให้กับตำรวจ และทำให้คดีนี้ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของผู้หญิง และเขาบอกว่าเขาได้สร้างตัวตนของนาทีขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะใช้เป็นแพะรับบาปในคดีนี้ ผมรู้สึกตกใจกับความบ้าคลั่ง และความชั่วร้ายของเขา เขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะแก้แค้นให้ตัวเอง แต่แล้วคุณวิชัยก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ แล้วเขาก็บอกว่านายคิดว่านายชนะแล้วเหรอ นักสืบ นายคิดว่าเกมจบแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอก เกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้น เพราะฉันไม่ได้มาคนเดียว และคนที่เหลือคือคนที่นายไม่ควรประมาทที่สุด ผมรู้สึกได้ถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดี คำพูดของคุณวิชัยยังคงดังก้องอยู่ในหัวของผม คนที่เหลือคือคนที่นายไม่ควรประมาทที่สุด ผมรีบติดต่อไปยังตำรวจและแจ้งให้พวกเขาทราบว่าคุณวิชัยเป็นคนร้าย และผมก็รีบเดินทางไปยังโรงพยาบาลที่คุณอนันต์นอนพักรักษาตัวอยู่ ผมต้องไปเตือนเขาและครอบครัวของเขาให้ระวังตัว เมื่อผมไปถึง ผมก็พบว่ามีพยาบาลเขาหนึ่งกำลังดูแลคุณอนันต์อยู่ พยาบาลคนนี้มีรอยยิ้มที่แปลกๆบนใบหน้า และเธอก็ดูเหมือนจะกำลังทำอะไรบางอย่างกับเครื่องช่วยหายใจของคุณอนันต์ ผมรู้สึกได้ทันทีว่าเธอต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมรีบพุ่งเข้าไปหาเธอ และในขณะที่ผมกำลังจะจับตัวเธอ เธอก็รีบวิ่งหนีไป แต่ผมก็สามารถที่จะดึงเข็มฉีดยาที่เธอซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเธอ ออกมาได้เข็มฉีดยานั้นมีของเหลวสีดำที่ดูน่าสงสัย ผมรีบพาเข็มฉีดยานั้นไปตรวจสอบที่ห้องแลบ และผลที่ได้ก็ทำให้ผมต้องตกใจ เพราะมันคือสารพิษที่มีความร้ายแรงถึงชีวิต ผมรู้สึกได้ว่าผมกำลังจะทำสิ่งสำคัญให้สำเร็จ ผมย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง และคราวนี้ผมก็พบว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่กำลังจะเข้าไปในห้องของคุณอนันต์ และผู้หญิง หญิงคนนี้ก็คือคุณหญิงภรรยาไว้ในมือและในขณะที่เธอกำลังจะเปิดประตูห้อง ผมก็รีบเข้าไปและหยุดเธอไว้ ผมถามเธอว่าคุณกำลังจะทำอะไร คุณหญิงเธอหันมามองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ และเธอก็ยอมรับว่าเธอคือคนร้ายอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ มีความหมายและทุกการกระทำก็มีผลที่ตามมา คดีจดหมายมรณะ จบลงแล้ว แต่เรื่องราวของผม นักสืบโค้ดเอ็ม ยังคงดำเนินต่อไป ผมรู้สึกได้ว่าตัวเองเติบโตขึ้นจากคดีนี้ ผมได้เรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความขาวและดำ แต่ยังมีสีเทาที่ซับซ้อนและบางครั้งคนร้ายก็ไม่ได้ชั่วร้ายไปเสียทุกอย่าง และผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ได้ดีไปเสียทุกเรื่อง มันคือการเดินทางที่ทำให้ผมได้ค้นพบความหมายของคำว่า นักสืบ การเป็นนักสืบไม่ใช่แค่การหาตัวคนร้าย แต่เป็นการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ และเป็นการนำความยุติธรรมกลับคืนมา และนั่นคือภารกิจของผม ผมขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและกำลังใจ ถ้าคุณชอบการเดินทางในโลกของการสืบสวน สอบสวนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคดีปริศนาที่กำลังจะมาถึงในอนาคต ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายเรื่องราว หลายความลับที่รอให้เราไปค้นพบ และผมพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ เพื่อที่จะทำให้โลกนี้มีความยุติธรรมมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคดีต่อไป สวัสดีครับ